สวัสดีครับพี่น้องครับ ภาพมุมสูงตลาดโชคอำนวยมาแล้วครับ โอ้สนามงามพี่น้อง สนามนี้ก็กว้างขวางดีครับ สะดวกสบาย ครับเซเว่นก็ยุ่งนะ แล่นตรงไปก็ประมาณ 6-7 โลก็ถนนเทพารักษ์ครับ แล่นส่วนไปทางพี่ก็ ท่าอากาศบางปูครับ ไปสุขุมวิทเก่า หน้าเมืองท่าด้านหลังก็มีครับ อยู่ติด ถังกระจายสินค้าของ DIY ครับ โอ้บักใหญ่เลย ใหญ่เลยพี่น้อง ยอดแล้ว สายการบิน ระหว่างประเทศครับลำใหญ่ อันนี้ก็4:50แล้วครับ ป๊าดเครื่องบินลงหลายไหมป้าน้องสุดยอดเลยว่ะ ครับต่อดากกันมาอีกสองลำแล้วนะ อันนั่นก็ขึ้น มาแล้ว นี่กำลังลงอีกสองลำ ห่างกันบ่พอ2 นาทีสำหรับในการลงแต่ละรอบ โอ้สุดยอดแล้ว ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับรอไว้สาย ถึงศิลปินก็เรียบร้อยแล้วครับ ข้างหลังมื้อนี้อยู่ประมาณนี้พี่น้อง ครับ รถเฮาพูนเซอร์ไพรส์ครับ อยู่กลางฮ้านมิกเลย อยู่ข้างนอกครับ หาเหลี่ยมอวยกันบ่ไหว เดี๋ยวนี้หนวกหูตายเลย บ่ได้นอนครับ นี่รถเฮา รถไฟ คอสตูมก็เรียบร้อยแล้วครับ ทีมงานของป๋าช่วยครับ กำลังลงเก้าอี้อยู่ครับ วันนี้งานป๋าช่วย โอ้ ลมดีขนาด มื้ออื่นก็ได้กลับอีสานแล้วครับ เจอกันร้อยเอ็ด อำเภอใดบ่ครับ เห็นลูกน้องว่าร้อยเอ็ดแหละ กลับไปนี่ก็จะได้ไปดักหนูดักนั่นแล้วรอบเนี่ย เพราะว่ามา ก่อนมานี่เกี่ยวข้าวหมดแล้วกันแล้ว ก็เริ่มทยอยเกี่ยว สองเดิม เรียบร้อยแล้ว สุดยอดเลย พาลงไปเบิ่งข้างล่างพี่น้อง มันผูก มาเบิ่งบดเติมน้ำยาสโมกครับ
คืออะไรวะ
ได้เอาทีมไม่ดีวะ
บ่เบิดที่ล่ะ
คือบ่ขึ้น
ก็เบิ่งสันมันดิเนี่ย เพิ่งใส่มันไหนเนี่ย
โอ้ใส่มาหัน โอ้สบายอยู่ตอนแรกมันเบิดอยู่บ่
เบิดเกี้ยงก็รอเลยล่ะ
ไฟมันกดบ่ออก
เออนั่นล่ะก็ทางมันตัดไปแล้วตัวนี้
แล้วน้ำยาสำรองเขามีป่ะเนี่ยในรถเบิดแล้วดิ
บ่มีแล้วเบิดเกี้ยงตับเลย
เหลือเล่นไปเอานี่แหละ
ถ้าล้อปิดตอนแรก
ปิดอย่างปิดอย่าง
ปิดฤดูกาล
ตามปิดฤดูกาลเลยเหรอ
ใส่
โอ้อะบ่แบ่งกันมาเอา
จัดให้แล้วเนี่ยโอ้
ใส่ก็ใส่ผิดคนแล้ว บักบดมันก็บ่มีน้ำยาจะได้เนาะ รับหน้าที่ก็ผสมกับตัวเจ้าของเลย
น้ำยาก็เบิดอันใดก็เบิดอิหยังก็เบิด
บ่มีดอกป่าอีทอดป่าครับ พูดล่ะรถจอดอยู่บนน่ะบ่มีเหลี่ยมอยู่น้ำเขาอยู่ บ่ครับ มีแต่ป่าทอดนี่แหละครับแปลกประหลาดสุดแล้วเมนูมื้อเนี่ย โอ้โห บ่ถนัดครับอันนั้นนะ อันนี้ปลากระเดิดน้อยกินเฮ็ดน้ำจิ้มพริกผงแซ่บๆ ปลากระเดิดน้อยครับ <laughs> อะไร เออบิน พูดครับพูดนะรถเราอยู่ในซอกพูดนะ ครับ แสดงว่าบีมไม่ได้ซ่องขึ้นฟ้าอีกแล้วมื้อนี้ ตั้งเสร็จแล้วก็ต้องไปใส่ครับ ใส่เสร็จแล้วก็พักผ่อนครับตามอัธยาศัย คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับอาบน้ำอาบท่าก่อนบัดทีนะ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ